สวัสดีค่ะ ตื่นแล้วล่ะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วล่ะคะ ตื่นมาแล้วไม่เห็นพ่อ พ่อไปแต่เช้า อยู่กับคุณแม่ วันนี้พี่เลี้ยงก็ไปเที่ยวนะแสนดี วันนี้พี่เลี้ยงไปเที่ยว คุณพ่อก็ไม่อยู่ อยู่กับคุณแม่สองคนเนาะ อาบน้ำเสร็จก็จะถ่ายคลิปหิวนม ให้กินนมก่อน เพิ่งกินนมอิ่มเมื่อกี้เนี่ย กินนมอิ่มแล้วก็ถ่าย ก็เลยถ่ายคลิป ดูหน้า หน้าเธอเต็มมากอะแสนดี อีกประมาณสัก ภายในอาทิตย์นี้แหละมั้ง พ่อก็จะโกนผมไฟให้แล้ว แสนดีจะเป็นอีคิวซังน้อยแล้วลูก อ่ะ พ่อจะโกนผมไฟให้แล้วเหรอ ผมอันน้อยนิด โบใหญ่ทุกวันนะเรา เป็นอะไร เป็นอะไรคะ หิวนม โอ้โห อ่ะ กิน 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 กินนม อันนี้นมแม่นี่ นมแม่ปั๊มไว้ กินก่อนหน้านั้นไป4ออน นมชง แบบแสนดีกินนมบ่อยมาก หมดแล้วก็คือแบบต้องชงไว้ แล้วก็ปั๊มไว้ ถ้างั้นไม่ทัน เพราะว่าถ้าปั๊มอย่างเดียวก็ไม่พอแสนดีนะคะ แสนดีกินเยอะมาก ดูจากแก้มเธอ วันนี้ 23 วัน 23 วันเองนะลูก กินนมเก่งมาก แสนดี พ่อเธอหาเงินเลี้ยงเธอไม่ทันนะลูก อาบน้ำเสร็จ แต่งตัว ต้องรีบถ่ายคลิปแสนดี เพราะว่าต่อจากนั้นก็คือเธอจะนอนยาว กว่าจะรอให้เธอตื่นนี่คือไม่ได้ถ่ายค่ะ แต่งตัวสวยทุกวันแต่ไม่ได้ไปไหน นอนทั้งวัน <laughs> แต่ก็สวยเนาะแสนดีเป็นผู้หญิงเนาะ เป็นผู้หญิงต้องสวยตลอดเวลาใช่ไหมลูก ไม่ได้สนใจ กินอิ่มบางครั้งก็แบบ ยังไม่ได้จับเรอเลยหลับไปแล้ว หลับ แล้วถ้าว่าเราจับเรอนี่ก็คือตื่น ตื่นแล้วก็ไม่นอน ไม่นอนแล้วก็กินนมต่อ แล้วก็นอน เธอแบบขี้เกียจมาก เธอขี้เกียจเรอ กินแล้วก็หลับไปเลยจ้า จะอุ้มหรือไม่อุ้มแบบจะวางไว้ก็เหมือนเดิม เธอหลับได้ตลอด แต่ว่าน้องยังไม่ได้นอนเปล หลายคนก็บอกว่า โอ้ ถ้านอนเปลนี่คือแบบน้องจะหลับนานเนาะ แต่คุณพ่อไม่อยากให้นอนเปล กลัวแบบไปที่อื่นแล้วมันลำบาก แสนดีจะได้ไปเลาะ ถ้าแสนดีแบบ 4-5 เดือน แสนดีก็จะได้ไปเลาะทุกที่ ถ้านอนเปลแล้วมันจะลำบาก พ่อบอกนะแสนดี แต่ก็ดูอีกที บางทีก็อาจจะได้นอนเนาะแสนดี เห็นไหม ตาจะปิดแล้ว เพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้นี่แสนดี จะตื่นขึ้นมาเล่นก่อนลูก ให้แม่ถ่ายคลิปก่อนแล้วค่อยนอนได้ไหมคะ นมแม่ ปั๊มได้ประมาณ 3 ออนซ์ ทุกวันนี้แสนดีกินนมครั้งละ 4 ออนซ์ทุกคน แต่ก่อน 2 เพิ่มขึ้นมาเป็น 3 ล่าสุด 3 ไม่อิ่ม ก็ต้องได้ชงเพิ่ม อันนี้ก็เลยชงเป็นแบบ 4 ออนซ์เลย 4 ออนซ์ก็หมดค่ะ แล้วก็อีกประมาณสัก 30 นาทีก็หิวอีก เธอแบบ โอ้ เธอยังไม่ถึงเดือนเลยเธอ เธอกินเยอะไปแล้วนะ ได้ยินแม่ไหมลูก แม่บ่นให้หนูนี่ ได้ยินแม่ไหม โอเค แสนดีกินนมแล้วก็ให้แสนดีนอนนะคะ แม่ไม่กวนแล้วค่ะ